ดูไลฟ์สดที่ต่างประเทศต้องมาเลยที่ตี๋ยอยักษ์กะลันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหมวยที่ตี๋ยอยักษ์อลันนะคะ วันนี้นะคะเรามาส่งมอบ Isuzu D-Max คันนี้เลยนะคะ ให้กับพี่ก้อยและที่สำคัญคันนี้พี่ก้อยซื้อสดด้วยใช่ไหมคะสวัสดีค่ะพี่ก้อยสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
เรานะคะจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่ามีความประทับใจอะไรยังไงนะคะพี่ก้อยจ๋าเพราะอะไรถึงเลือกตี๋ยอยักษ์อลันคะพี่
จริงๆอ่ะที่อยู่ที่มองอยู่ในแอปนะคะที่ดูไลฟ์สดอะไรประมาณเนี้ยคือรถสวยค่ะราคาโอเคนะราคาค่ะ
จ้ะ รถสวย ได้อยู่ใช่ไหมพี่
ค่ะ
แล้วก็พี่ไม่เคยเห็นรถเลยถูกต้องไหม
ไม่เคยเห็นค่ะ
ไม่เคยเห็นรถเลยแล้วก็มาจากจังหวัดอะไรนะ
ต่างประเทศ
จากต่างประเทศครับ
โอ
ค่ะแล้วก็ล้งที่นี่แล้วก็
ก็ลงมาที่นี่แล้วก็มาดูรถที่นี่เลยครับ
จะขับกลับเลยค่ะ
โอ้โห ดูไกลมากจากต่างประเทศนะคะพี่ๆจ๋าก็คือพี่ก้อยนะคะ จบสดคันนี้ไปเลยนะคะพี่ก้อยแล้วก็พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยพี่รถทุกคันของโชว์รูมเป็นไงบ้างคะพี่
สวย
สวยทุกคัน <laughs> แล้วการบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่โอเคไหม
สวยทุกคัน
โอเคมาก
โอเคมากและประทับใจมากเลยครับ
ประทับใจมากๆเลยเนาะพี่เนาะได้ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็พี่ๆจ๋าขอนิดนึงค่ะ ฝากที่กำลังแบบเอ้ยลังเลอะไรอย่างเงี้ยพี่ฝากนิดนึงค่ะ
ครับ ก็
จ้ะ
จริงๆไม่ต้องลังเลอะไร
จริงๆไม่ต้องลังเลครับ เพราะว่ารถของเฮียตีนี่สวยทุกคัน แล้วก็ตรงปกทุกคัน
ราคา
แล้วราคา
โอเค
โอเคมากเลยครับผมใช่ครับ
จับต้องได้ใช่ไหมคะพี่
ก็ถ้าใครสนใจก็มาที่ตี๋ยอยักษ์กะลาได้เลยนะครับผม
ได้เลยใช่ไหมคะแล้วก็พี่ๆจ๋าสำหรับวันนี้นะคะหมวยนะคะ
ครับ
แล้วก็พี่ก้อยนะคะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ พี่เดี๋ยวไปส่งมอบคันนี้กันจ้าขอบคุณค่ะ